ในระหว่างปิดภาคการศึกษาที่โรงเรียนส่วนใหญ่หยุดการเรียนการสอนมันก็คือช่วงเวลาสั้นๆที่ลุงปรีชานี่จะได้มีโอกาสหยุดพักเพื่อฟื้นร่างกายนะครับหรือว่าอีกสิ่งหนึ่งนั้นก็พอจะมีเวลาที่จะไปตรวจเช็คสุขภาพเพื่อต่อสู้กับโรคมะเร็งร้ายที่ติดตัวลุงมาหลายสิบปีนะครับหากแต่ความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับตรงกันข้ามลุงปรีชาก็ยังคงรอนแรมพักตามศาลาร้างท้ายวัดไม่ต่างจากช่วงเปิดเทอม คืออย่างการที่ลุงออกมาพักแบบนี้มันเหมือนกับการมา
อืม อืม
รักษาอาการ
อืมอืม
โรค
คือเราไม่ต้องการให้ใครเขาเห็นอาการของเรา
อย่างนั้นด้วยไหม
ไม่ต้องการให้ใครเขาเห็น
ณวันนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดี <laughs> มันไม่หายขาดนะ ไม่มีมะเร็งมันหายขาดได้หรอก
อืม
ไม่มี บางที นั่งเนี่ย มันปวดซะจนน้ำตาไหลน้ำตาคอเป้า
ครับ
มันก็ดีที่ไม่ต้องการให้ใครเห็น ไม่ต้องการที่จะให้คนอื่นเขาต้องเป็นทุกข์ด้วย ที่ไหนมันสงบที่ไหนมันวิเวกหรือที่ไหนที่ มันห่างไกลจากคนก็ชอบไป
ครับ ทุกอย่างแบบคนส่วนใหญ่ในเวลา หยุดพักเนอะเขาก็กลับบ้านเนอะหรือกลับไปอยู่กับครอบครัว
อ่า อ่า อ่า
แต่ว่าลุงเลือกที่จะมาใช้ชีวิต ปลีกวิเวกอยู่เพียงลำพังแบบนี้
เคยผ่านมาแล้วครอบครัว
อืม
เคยผ่านมาแล้ว มันไม่ใช่สุข และมันก็ไม่ใช่ทุกข์ตลอดไปมันมีเรื่องแต่ละเรื่องเข้ามาทำให้จิตใจของเรามันวุ่น วุ่นและยิ่งอย่างผมนี่ผมเคยสร้างบาปไว้เยอะนี่ โอ้ยถ้าอยู่กับครอบครัวแล้ว ไปเลยแทบจะบ้า
เวลาที่ลุงมาแบบนี้ขอโทษนะครับยังลูกยังครอบครัวลุงนี่ รู้
อ๋อเขาไปคนละทาง เขาไปคนละทาง อีกคนนึงผูกคอตาย คนโต เพราะบาปกรรม คนที่สองผู้หญิงก็มัวสุมกับอบายมุข แล้วก็ นี่คือบาปกรรม มีคนที่สามเท่านั้นเองที่มีความกตัญญู
ส่วนคนอื่นๆนี่ก็
เรียบร้อย ผมไม่โทษเขาผมไม่โทษลูกไม่โทษเต้าผมโทษกรรมเวรที่ทำไว้ ผมฝากคำพูดไว้หน่อยนะ พ่อแม่คนไหนที่สร้างบาปสร้างกรรมสร้างเวรมากๆบาปกรรมนั้น มันสนองในชาตินี้จะตกมาถึงลูกถึงหลานถึงเหลนถึงโหลน